สองเขาต้องการพักผ่อนแล้วไปไล่กันเยี่ยวเยี่ยวอยู่เขาต้องตื่นสะดุ้งตื่นมา คนอายุมากแล้วไปตื่นกลางดึกแล้วนอนไม่หลับอีกทีนี้ไปทำงานก็ง่วง ดังนั้น นึกถึงชาวบ้านเขาด้วยไปทำอะไรที่ไหนก็ไม่รอดหรอก ตำรวจตาม ถึงที่หมดละมาวันนี้รู้สึกยังไงบ้างพอมาโรงพักแล้ว ถ้า พ้นโทษออกไปจะกลับไปทำอีกไหม
เรียนถามท่านผู้กำกับกรณีที่มีเหตุที่ว่าวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกัน สาเหตุมาจากอะไรครับตรงนั้นครับท่าน
อ๋อครับ ก็ จากการสืบสวนนะครับก็พบว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันเนี่ย ทั้งบริเวณหน้าคาแคร์นะครับแล้วก็ บริเวณ มอดินแดงนะครับเป็นกลุ่มวัยรุ่น สองกลุ่มซึ่ง ก็ไป ก่อเหตุก่อกวนกันกลับไปกลับมาครับซึ่งกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเนี่ยเดิมเนี่ยก็เป็นกลุ่มเดียวกัน พอตอนหลังมีเรื่องผิดใจกันก็เลยแยกกันออกเป็นสองกลุ่ม หลังจากนั้นก็มีการท้าทายกัน ผ่านทาง เฟซบุ๊ก แล้วก็ ออกมาก่อเหตุก่อกวนกันครับซึ่ง ทางชุดสืบสวนของเรานะครับก็ได้ออกติดตามแล้วก็วันนี้ก็ตามตัวมาได้แล้ว เดี๋ยวจะ รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ได้อาวุธอะไรมาบ้างครับท่านผู้กำกับครับ
ในวันนี้นะครับก็ได้ เป็นตัวนี้เป็น ปืนแบงกันนะครับ ซึ่ง ปืนตัวนี้เนี่ย ถ้าดูผิวเผินนี่ก็จะ เหมือนของจริงเปียบเลยนะครับ ขนาดเท่ากันน้ำหนักได้ แต่ตัวนี้คือแบงกันก็คือเป็นปืนที่เมื่อยิงออกไปแล้วจะไม่มีหัวกระสุนครับเป็น จะมีแก๊ปแล้วก็มีเฉพาะเสียงครับ มีเสียงดัง แต่ไม่มีหัวกระสุนปืน
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ